กราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า Bear พีทเฮ Bear Pirates รอบที่2ซึ่งวันนี้เราได้มากับแอดมินกด fast mode ก่อนแล้วกันเนาะเอาเป็นแอดมินอยู่ Pirate แล้วไป Pirate เลย ซึ่งตอนนี้แอดมินเรียกไงตอนแรกคือกูก็ไม่รู้ว่าเป็นแอดมินคนเดียวกันเว้ยอ้าวเป็นคนเดียวกันละฮะ What อะไรโอ้โห โอ้ what the fuck โอ้ คือตอนเนี้ย คือได้คุยกับแอดมินแล้วเว้ย ซึ่งแอดมินก็บอกให้มารีวิวอ่ะเราก็โอเคแต่ว่า กูขี่แอดมินเนี่ยนะ ไปเลยเย้ ไก่ขี่หมี ไอ้เหี้ยไก่ขี่หมีโคตรตึงอ่ะอันนี้ร้านอะไรชายสี่มีเกี๊ยวอีกแล้วเฮ้ย โอเคแล้วก็ด็อกแดกด็อกแดกไปโอ้โหแหลกอยู่นะโอ้ไม่ใช่แหลกอยู่กระตุกกระตุกนิดนึงไม่เป็นไร ด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกโอ้โห อันนี้เป็นมอนเวล25มีการแบบเดิน360องศาให้เราดูด้วยโคตรตึงอ่ะไอ้เหี้ยหมีโคตรเท่ มาอันนี้คือโอ้โหหมีเดินสุดกระตุก ไอ้ไหวบอก โอ้ อันนี้เป็นแมวเหมียวเป็นแมวเวลอยู่ประมาณนี้เนาะก็จะมีแมวแล้วก็บอสแมวด้วยส่วนทางมนุษย์ก็เช่นกันเนาะจะมีบอส bandit แล้วก็มีเนี่ย noob เหรอไม่ใช่ slow motion เอา pirate โอเคโอเค โอเคฟึบแล้วก็จะมีเหมือนไม่มีเหรอไม่รู้สึกเอ้ย หน้านี้ มีการให้ดูที่ลับด้วยไหมแล้วก็ด็อกเด้ <laughs> หมี แอดมินพาไปทุกที่สุดยอดจริงๆอันนี้ด็อกแดกด็อกแดกมาที่ไหนเอ่ย อันนี้เป็นที่บูชาเหรอที่บูชาหมี <laughs> ที่บูชาหมี ทุกคนสรรเสริญหมี อันเนี้ยเกมเนี้ยไอดินต้องเล่นเว้ย หมีดินต้องเล่นละที่บูชาหมีโดยเฉพาะ <laughs> แล้วก็โอเคเดินลงมา อันนี้น่าจะประมาณนี้เนาะ สำหรับเกาะแรกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ของที่เขาให้มา bear fruit อะไรพวกเนี้ยโอ้โหมีของเยอะมาก ก็สมแล้วที่ให้มาทุกอย่างแม่งทุกอย่างจริงๆเว้ย โอเค ขอบคุณครับยังไม่หมดเหรอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ROV ไม่ใช่นะ โอเคประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่ลงได้ยังฮะขอลงเถอะ <laughs> เขายังไม่ให้กูลงง่ายๆนะฮะ มาที่ต่อไป น่าจะเป็นเกาะต่อไปที่ฟาร์มเวลต่อเนาะ ก็จะมีอ่ะฮะ อ่ะ ไม่ใช่บอกให้ฟาร์มไปที่ต่อไปสำหรับฟาร์มเวลเหรอ อันนี้เขาพาไปเราไปไหน มีมอนและบอส เวล200แล้วไปไหนต่อฮะ ไป อย่าบอกนะว่า ใช่ใช่ไหม ตรงที่กูมารีวิว ใช่เลย อันนี้เต่าบิน และที่นี่ที่ไหนอีก อันนี้เป็น อ๋อ เกาะ อุ้ย เกาะเขาเยอะมากนะ เดี๋ยวนะ มีเกาะ อันนี้เป็นแซนต้าและมอน 3-4 ตัว โอ้โห 3-4 ประเภทเลยอะ แล้วก็อันนี้มารีนฟอร์ด yes มารีนฟอร์ด แล้วอะไรอีก เจ้าทะเล เฮ้ย ทำไมเจ้าทะเลไม่อยู่ในน้ำอ่ะ <laughs> โอเค หมดแล้วนะฮะ หรือยังมีอีก โอเค หมดแล้ว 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 ลงจอด ลงจอด ขอลงหน่อยนะครับ เอ้ย แต่แอดมินทำยังไงอ่ะ ทำให้ตัวเป็นสีเหลือง อันนี้กูอยากทำในแม็กกูนมากเลย <laughs> เออ อยากทำมั่งอ่ะ เออ โอเค เดี๋ยวมารีวิวก่อนนะ อันนี้หมัด อันนี้ผลแสงเนาะ skill มีอยู่3 skill Z ปล่อยแสงไป X เป็นปล่อยรัวๆ แล้วก็ C เป็นการ warp แล้วพุ่งเข้าไป F ไม่มีเนาะ โอเค ต่อไป Snow Foot หน้าตาประมาณนี้ ไหนดูซิ Z อ้าว กดไม่ได้เหรอ หรือว่ากูยังไม่ได้กินวะ เกี่ยวไหม น่าจะเกี่ยว อันนี้ดาบโยรุ ฟันมึงที มี skill ด้วยเว้ย HD Z ฟันหน่อย ไม่เข้า <laughs> ไม่เข้าเลย เออ โอ้เขารู้แรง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  <laughs> ไม่เข้าอ่ะ แรงเลยอ่ะ อันนี้ผลยาง Z ปิ้ว X ปิ้ว C Lush อ๋อ หมัดรัว เอ้ย หมัดรัว หมัดรัว แล้วก็ V เป็นเกียร์2วิ่งเร็วขึ้น แล้วก็กระโดดสูงขึ้น อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ Barefoot เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน โอเค ต่อไประเบิด อันนี้เป็นผลไหม หรือว่า อ๋อ เป็นปล่อยเป็นเลย Z X Z ปล่อยดับปิ้วออกไป แต่ X เนี่ยระเบิดทั้งตัว C ไม่มี โอเค V ก็น่าไม่มี Dodge F เป็นลูกข่าง แบบนี้เนาะ เฮ้ย อันนี้สวยอยู่นะ โอ้ย โอ้ย แข็ง โอเค ประมาณนี้ Z ปิ้วออกไปเป็นหมัดโมจิ โอ้โห โคตรกระตุก X เป็นหมัดโมจิเหมือนกันเนาะ แต่เป็นเหมือนระเบิดบึ้มออกไปด้วย C อ๋อ เป็นเหวี่ยง เป็น skill เหวี่ยง ใช่ไหม แต่แอนิเมชันไม่โหลด V หมัดรัว หมัดรัว โอเค ต่อไป คิโคคุ2 ไม่มีคิโคคุ1ก่อนนะ มีคิโคคุ2เลยเหรอ เดี๋ยว คิโคคุ อ่ะ นี่ต้องมี1ก่อน มี1ก่อน ฮะ นั่นนี่ใส่ชุดแล้ว มีชุดด้วย ตึงยังวะเดี๋ยวขอดูดาบคิโคคุก่อนเนาะ Z X C E R โห ออโซโอเค คิโคคุ2ล่ะ Z X C E R แสดงว่าเป็นดาบอย่างเดียว เอ๊ะ โอเค น่าจะเป็นดาบอย่างเดียวเนาะ ไม่น่ามี skill โอ้โห รีวิว เอาจริงให้กูรีวิวหมดเลยเหรอเนี่ย บีเซนโตมี2 skill มีช็อค แควง Z เป็นการปล่อยออกไป แล้วก็ Ground Smash skill X อุ้ย วงใหญ่อยู่นะสำหรับดาบบีเซนโต ครับ อันนี้ ถ้วยไว้เสกของมั้ง อันนี้ candy box อันนี้ bear fruit bear fruit ยังไม่เคยเห็นเนาะ ถ้าเขียนคำว่า bear ไปอ่ะ เนี่ยผล bear มีอยู่2 skill Bee Fight เดี๋ยวนะ มึงผลหมี แต่ว่า กูเข้าใจผลหมีถือน้ำผึ้ง แต่ Bee Fight ปล่อยผึ้งออกไป3ตัว แต่ผลมันชื่อหมีอ่ะ โคตรตึงอ่ะ <laughs> ผลชื่อหมีปล่อยผึ้งไป3ตัว มันอะไรมันจะตึงกว่านี้นะครับผม ฮะ อะไร นั่นมันอะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกว่าผลประตูนะ เกมดอเหรอ Portal Fruit ถ้ากูกินทุกอย่างไปมันจะหายไหมนะ โอ้ย ของดี ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอเก็บไว้ก่อน ขอเก็บก่อน อันนี้ key เราจะไม่ยุ่งนะ พวก key แล้ว bear หายไปไหน <laughs> ใช่ เดี๋ยวนะ พอเอาของมาปุ๊บ ผล bear หาย ไม่ใช่นี้ อันนี้ โอเค X Honey Bullet โอ้โห ปาก้อนน้ำผึ้งยัดหน้าแม่ง เนี่ย ถ้าหมีโกรธแม่งปาน้ำผึ้งใส่หน้ากูตาย <laughs> ใช่เลย อันนี้กล้องไม่รู้อะไร ดาบดูคาตานะ Z เป็นการปล่อยไป3ขีด เอาเรียกไง คืนดาบ3อัน X เป็นพายุธนูอันนี้อะไร ผมขอรีพี่นะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมเสร็จ เสกให้นะครับ โอเค เค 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 เดี๋ยวเขียนก่อน K แล้วก็ C Wind Tornado ประมาณนี้ กูขอเก็บดาบโยรุไว้ได้ไหม เอ๊ะ ไม่ได้อะ <laughs> ขอเสกดาบโยรุให้ไม่ได้อะ <laughs> เดี๋ยวขอแบบยึดดาบโยรุไปเลยอะ อะไรประมาณนี้ โอ้ อันนี้ drop ให้ น้ำแข็ง ไอ้แสงเรารีวิวแล้วเนาะ น้ำแข็งเหลือน้ำแข็ง ขอ น้ำแข็งอะไรพวกนี้เนาะ ขอกินก่อน น้ำแข็ง โอ้ น้ำแข็ง skill เยอะจังวะ น้ำแข็ง skill Z ปิ้ว เป็นการปา กระสุนน้ำแข็งไป X อุ้ย เป็น เหมือนเท้า เอาเท้าแล้วแบบพุ่งขึ้นเหมือนไอ้นั่นอะโทโดโรกิอะ C นกน้อยที่แม่งใหญ่ชิบหาย V Ice is แล้วก็ F เป็น skill พื้นน้ำแข็งเหมือนเดิมนะใช่ใช่ยังคงน้ำเป็นพื้นน้ำแข็งที่แบบลอยฟ้าได้เหมือนเดิม โอเค ต่อไปคงผลต่อไปเป็นผลไฟนะไหมแบไปแล้วแบไปแล้วไฟไฟไฟฟึบกินเข้าไป ไฟ skill Z ปิ้วเป็นการปล่อยบอลไฟออกไปX อันนี้จะรีบรีวิวหน่อยนะ เพราะว่าผลเกมนี้ก็ดูเยอะเหมือนกันเนาะเป็นบอลเพลิงปล่อยออกไปไม่ได้เหรอ มันอยู่กับที่เหรอ อันนี้ไม่รู้แฮะ C เอ๊ะ C I ไม่เห็นอะไรเลย และ V อ๋อ F F not support mobile มันคืออะไรเอ่ย มันไม่ support mobile แต่กูก็ใช้ไม่ได้เช่นกัน กิโลกิโลผล ยกน้ำหนักเหรอ Z บิน อ๋อ บินจริงๆ บินแบบแล้วก็ ตุ้มลงมาเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว โอเค ต่อไปผลอะไรอีกอ๋อเหลือผลอะไรบ้างวะ ที่กูยังไม่ได้กินเข้าไป ขอเก็บหมดทุกผลเลยแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บผลต่อไปแควกแล้วกันแควก ผลตัวตึง skill Z ปล่อยบอลสุญญากาศออกไป X บอลสุญญากาศรอบๆตัว C สึนามิข้างเดียวและ V อย่าบอกว่าสองข้าง V กดไม่ติดขอบคุณครับ โอ้โห map lag อยู่นะ map lag อยู่แฮะ แสดงว่าเซิร์ฟนี้น่าจะนานแล้ว อ๋อเหลือผลอะไรวะ อ่ะ portal ผลสุดท้ายแล้ว ขอกินหน่อยเถอะแบบผลประตู มี skill โอ้โห เดี๋ยวนะ skill มันดูเยอะดีฮะ Z Smash ฮะ นี่เหรอผลประตู โอ้โห โคตรเก่งเลย ไม่ใช่สิ อันนี้อะไรเอ่ยฮะ Smash ยังใช้ไม่ได้ครูดาวตัวสวัสดีครับ เนี่ยพี่หมี ไอหมีดีครับ โอเค Z อ๋อเป็นการ warp ขึ้นมาด้านบนเหรอ อ๋อ งี้นี่เอง เอ้ย อะไรอะกล่องอะไรอะ เฮ้ย เหมือนเขารู้ว่าเราต้องการอะไรอะ <laughs> มึง เออไม่ใช่โยรุจริงนะ fake โยรุX fast kick กดไม่ติด C dot teleport ไป warp ไปตรงนู้นอ้าว warp ตัว อ๋อ นี่นี่นี่ warp ได้แล้ว แล้วก็ V none ไม่มีอะไรเลย โอเค ขอบคุณมาก โอเค ประมาณนี้ผลประตูยังงงๆอยู่แฮะสำหรับการใช้ แต่ถ้าใครใช้เป็นก็น่าจะเกเรนะดู ขอกินหมีแล้วกันนะ ฟึบแล้วก็อันนี้เป็นดาบ candy ขอ candy ก่อนแล้วกันเนาะ ดาบ candy จะเป็นรูปร่างคล้ายๆแท่งไม้กวาด Ultimate FC ไม่ใช่สิ แท่ง sugar เป็นน้ำตาลเหรอเรียกอะไรน้ำตาลอะไรสักอย่างช่างมันเถอะ sugar spike มี skill ซะด้วย โอ้ปลาลูกอมออกไปโคตรตึงอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก็น่าจะดีอยู่เนาะ damage ล่ะ เดี๋ยว ก่อนถามเรื่อง damage กูไม่ได้อัพดาบนี่หว่า Rainbow Fruit กูยังรีวิวไม่หมด เหลือ Rainbow Power โอเค เหลือ Rainbow Power แล้วก็เดี๋ยวใช้ Fake ยูรุก่อน ฟึบ ดาบได้ดาบ Fake ยูรุมาแล้ว skill Z ดาบ Fake ยูรุเป็นการปล่อย อะไรวะนั่นอ่ะ กูรู้ว่าปล่อยเว้ย แต่มันคืออะไร แล้วท่าทำไมมันเป็นแบบนี้ลองอยู่เฉย ประมาณนี้ กูไม่ได้กด auto click เนี่ย อะไรเนี่ยไม่เข้าใจซะเลย โอเค ยังเหลือผลอีกเหรอ <laughs> ผลใหม่ เอ้ย ผล love ผล love ไหมหรือว่าผลยาง โอเค โอเคครับผม ไหนดูซิ ไม้กวาดนี้ตบไม่ได้เนาะ โอเค skill Rainbow Z โอ้โห ปล่อยกำแพงสายรุ้งออกไป ถามว่าทำ damage ได้เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ X เป็นการ ทำอะไรอ่ะ ปล่อย skill ปิ้วปิ้วไม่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 โอ้โห ไม่ใช่ปิ้วธรรมดา ปิ้วปิ้วเลยไอ้เหี้ย เป็นใหญ่ๆออกไปเนาะ skill C พื้น rainbow เหรอ อย่าบอกว่าใช่นะ เพราะกูเห็นแค่สีส้มตรงนี้ อ๋อ นี่ใช่ใช่พื้น rainbow แล้วก็ V V ทำอะไรวะ ค้างไปแล้ว โอ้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 โห map โคตรตึงอ่ะ กระตุกมาก ช่วยด้วย frame rate กูเท่าไหร่วะ ขอเช็คก่อน ping 177นะ โอเค V ทำอะไรกูไม่รู้ แต่ F เป็นการเคลื่อนที่เนาะ อ๋อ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 เคลื่อนที่ เคลื่อนที่แค่ไหน แต่กูอยาก แมกมามีอยู่ 3 4 5 skill 6 skill เนาะ Z เป็นการปล่อยลาวาออกไปเป็นหมัดลาวา โอ้โห ดึงดึงเลย เหลือผลนั้นเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณครับที่ทิ้งไว้ X เป็นการพื้นลาวา อ๋อ โอเค โอเค กูยังค้างอยู่ โอเค ขอบคุณมาก C เป็นการปล่อยหมัดรัวใช่ไหมโอ้โหแบบ กูก็ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ lag ซะด้วยนะ V อะไรอะ V คืออะไรอะอ๋อ ปล่อยหมัดขึ้นบนฟ้าแล้วตกลงมา โอเค โอเค ส่วน F เป็นการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า โอเคครับผม ประมาณนี้ เฟิบ เฟิบเอ๊ะโอเค กินได้แล้ว ผล Love เป็นผลใหม่ของแอดมินใช่ไหมเนี่ย จากที่กูดูรั่วเป็น Love Fruit เป็นผลใหม่ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้อย่างหล่อ เอ๊ะทำไมกูแตกวะ นั่นสินะ โอเคมา อู้ Love Fruit มีอยู่4เนี่ยนะ3 4 5 5 skill ไหนดูซิ Z Pistol ปิ้ว โอ้โห หัวใจเล็กมากไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่น่าจะ damage แรงนะดู หัวใจเล็กมากแต่ก็ damage แรง จิ๋วแต่แจ๋ว ปิ้วออกไป X Rubby เป็นการทำอะไรวะ กูค้างจนกูไม่รู้เลยเหรอว่ามันคืออะไรอ่ะ เอ๊ะ มอนตัวอื่นแตกอ๋อ นี่เป็นการปล่อยอันนี้ออกมา อ๋อ มันแค่กระตุกนิดนึงใช่ไหมอ๋อโอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว C Seven Arrow เป็นการเหมือนปล่อยหัวใจเหมือนไอ้นั่นเหมือนกันแต่ปล่อยเป็นลูกศรนะ เนี่ยเหมือนกูดูได้เลยว่ามันปล่อยยังไงอะไรยังไงอ่ะ เพราะแม่งแบบ <laughs> โคตรแหลกเลย ต่อไป V Hurricane Kick ตัวเป็นการลูกเตะผล Love ปกติ โอเค แล้วก็ Love Flight เป็นการให้ความรักนำพาทุกอย่างและบินขึ้นไป โอเค โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับเกมนี้ อันนี้น่าจะรีวิวทุกอย่างแล้วใช่ไหม อันนี้ไม่รู้นะ เขาไม่บอกว่าอันนี้ทุกอย่างใช่ไหม แต่น่าจะทุกอย่างแล้วล่ะ เพราะว่ากูจากที่กูดูส่วนใหญ่จะเป็นอุปกรณ์อาหารอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ น่าจะหมดแล้ว ใช่ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นอุปกรณ์หาเกาะหา ไม่ใช่หาเกาะลับสิ หาแบบ สิ่งลับๆมากมายเนาะ เป็นพวกขี้ ไอ้พวกนี้เป็นต้นเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ ไป ก็